สวัสดีครับน้องๆ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลังข้อมูลเพื่อการตัดสินใจในองค์กร โดยผมผู้ช่วยศาสตราจารย์จตุรพิษกรอแก้วนะครับ ทีนี้คำถามแรกครับ Metadata คืออะไรนะครับ มันคือ Data อย่างหนึ่งไหมและมี Meta Meta เข้ามาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น Metadata เนี่ยนะครับก็จะมีหลายๆคำตอบนะครับ อันที่หนึ่งบอกว่า Metadata เนี่ยมันเกี่ยวกับข้อมูลของข้อมูลหรือข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ เป็นตัวที่อธิบายข้อมูลอีกทีหนึ่งว่าข้อมูลที่เราเก็บนั้นลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ หรืออันที่สอง Metadata นะครับอาจจะเป็นเรื่องของสารบัญสำหรับข้อมูลก็ได้นะครับ ข้อมูลเรามีอะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ Metadata จะเป็นตัวที่ช่วยอธิบายนะครับ อันที่สามเป็นแคตตาล็อกสำหรับข้อมูลก็ได้นะครับ เรามีข้อมูลอะไรบ้างในคลังข้อมูลนะครับ อันที่สี่ก็เป็นเหมือนสมุดแผนที่นะครับอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ อันที่ห้าก็อาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรครับ แผนงานของคลังข้อมูลก็ได้นะครับ เป็นพจนานุกรมก็ได้ หรือเป็น directory ก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ Metadata นั้นมีเพื่ออะไร เพื่อให้ผู้ใช้สามารถที่จะเข้าใจรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลในคลังข้อมูลได้ดีมากขึ้นนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานกับคลังข้อมูลนั่นเองนะครับ ทีนี้ Metadata นั้นนะครับมีความต้องการอย่างไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเราต้องการสำหรับอะไรครับสำหรับการใช้คลังข้อมูลนะครับ เป็น Metadata หรือว่าข้อมูลที่มาอธิบายรายละเอียดว่าเวลาเราใช้คลังข้อมูลนั้นนะครับ มีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง เราต้องทราบอะไรบ้างนะครับ อันที่สองนะครับ เราใช้ Metadata ในการสร้างคลังข้อมูลนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลที่บอกถึงการวิเคราะห์ความต้องการรายละเอียดขั้นตอนต่างๆ ทางเทคนิคนะครับ เมื่อเราจะสร้างข้อมูลนั้นเราต้องทราบรายละเอียดอะไรบ้างที่จะช่วยให้การสร้างคลังข้อมูลนะครับ เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ สร้างได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ และสุดท้ายสิ่งที่เราต้องใช้ Metadata อีกนะครับ ก็คือเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราใช้งานไปเรื่อยๆ แน่นอนนะครับ ทุกๆระบบเลย มันจะเป็นต้องมีอะไรครับ การดูแลรักษานะครับ การบริหารจัดการต่างๆ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้ก็จำเป็นต้องใช้ Metadata เหมือนกันนะครับ ทีนี้ Metadata นะครับที่เราใช้สำหรับเพื่อนำมาใช้คลังข้อมูลนะครับ เป็น Metadata ที่เก็บไว้ในพื้นที่ที่เรียกว่า repository นะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่เก็บข้อมูล ก็คล้ายๆคลังข้อมูลทั่วไป หรือว่าฐานข้อมูลแต่ว่าเป็นข้อมูลที่สำหรับเก็บ Metadata นะครับ ข้อมูลนี้ก็จะอนุญาตให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเรียกดูรายละเอียดของข้อมูลที่เก็บไว้นะครับ อันนี้ก็ทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ เข้าใจโครงสร้างของข้อมูลที่เราได้จัดเก็บไว้ในคลังข้อมูลนะครับ แล้วก็ยังไงครับ ป้องกันการเข้าใจผิด ถ้าเกิดว่าผู้ใช้เข้าใจผิดก็อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นได้นะครับ สร้างความชัดเจนของข้อมูล แล้วก็ความหมายของข้อมูลต่างๆนะครับ ส่วน Metadata ที่จำเป็นต้องใช้ในการสร้างคลังข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะบอกอะไรบ้างล่ะนะครับ เริ่มตั้งแต่ Metadata ที่เกี่ยวกับแหล่งข้อมูลนะครับ เพราะส่วนประกอบส่วนหนึ่งของคลังข้อมูลนะครับ ถ้าเราจำได้ตัวซ้ายสุดเลย ก่อนที่จะเริ่มทำงานได้นะครับ ต้องมีแหล่งข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้น Metadata ส่วนนี้ก็ทำให้ผู้ที่สร้างคลังข้อมูล ไปเข้าใจในเรื่องของแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่จะเป็นตัวผลิตข้อมูลเข้ามาเข้าสู่กระบวนการตั้งแต่การสกัดการเปลี่ยนแปลงนะครับ จนถึงการนำข้อมูลเข้าไปจัดเก็บในคลังข้อมูลนะครับ นอกจากนั้นยังพูดถึงเรื่องอะไรอีกนะครับ การเชื่อมโยงนะครับ ในหัวข้อก่อนๆเราเคยพูดถึงใช่ไหมว่า ส่วนประกอบต่างๆของคลังข้อมูลนั้นนะครับ จะมีตัวที่บริหารจัดการดูแลความเชื่อมโยงต่างๆนะครับ ทั้งส่วนที่เป็นแหล่งข้อมูลนะครับ ส่วนที่พักข้อมูล กระบวนการสกัดเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ การโหลด การนำเข้าคลังข้อมูล ทั้งหมดนี้นะครับ มีรายละเอียด มีข้อมูลอะไรบ้างที่ผู้ที่จะสร้างจำเป็นต้องทราบนะครับ เรื่องของเป้าหมายนะครับ กฎการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆนะครับ การถ่ายโอนข้อมูล ทั้งหมดนี้นะครับ ผู้ที่จะสร้างคลังข้อมูลก็ต้องทราบ รวมถึงวงจรต่างๆนะครับ ช่วงเวลาในการเปลี่ยนแปลง ในการปรับปรุงข้อมูล ในการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ทั้งหมดนี้จำเป็นในการสร้างคลังข้อมูลนะครับ ต่อมาคือ Metadata สำหรับการดูแล และก็จัดการสิ่งต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้ที่จะมาดูแลรักษาให้คลังข้อมูลของเรานั้นนะครับทำงานต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับทำงานโดยราบรื่นนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดูแลรักษานะครับ ช่วยในการให้ผู้ที่ดูแลหรือว่าแอดมินนั้นไม่ต้องจดจำรายละเอียดมากมายนะครับ สามารถเปิดดูจาก Metadata ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชนิดของ Metadata นะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะอิงตามฟังก์ชันหลักของคลังข้อมูลอีกแล้วนะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือการได้มาซึ่งข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น Metadata Metadata ของในส่วนนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันในการได้มาซึ่งข้อมูลนะครับ อันที่สองก็จะเป็นของ Metadata ที่เกี่ยวกับฟังก์ชันการจัดเก็บข้อมูล และก็สุดท้ายจะเป็น Metadata สำหรับการส่งผ่านข้อมูลนะครับ ในส่วน Metadata สำหรับการได้มาซึ่งข้อมูลนั้นนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนต่างๆนะครับ ขั้นตอนที่บอกว่าข้อมูลที่เราจะได้มาจากแหล่งข้อมูลนั้นเนี่ยนะครับ มีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับซึ่งมันจะเกี่ยวกับการสร้างและก็ดูแลรักษาด้วยนะครับ เพราะนั้นเป็นข้อมูลที่ผู้ที่ดูแลนะครับ สามารถนำมาใช้ในการเฝ้าดูข้อมูลในคลังข้อมูลนะครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วก็เริ่มใช้งานไป ตัวนี้ก็จะถูกได้ใช้ตั้งแต่ขั้นตอนไหนบ้างล่ะครับ การทำงานของการสกัดนะครับ การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปข้อมูลนะครับ ต่อมาเป็น Metadata สำหรับการจัดเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนการจัดเก็บนะครับ ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสร้างการดูแลนะครับ ข้อมูลนี้จะเกี่ยวเนื่องกับครั้งที่แล้วก็คือเรื่องของการทำการโหลดใช่ไหมครับ มี full refresh นะครับ incremental data load หรือว่ารวมถึงการสำรองหรือการกู้คืนที่เรียกว่า backup recovery ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการปรับจูน คือปรับแต่งฐานข้อมูลให้มันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวที่เกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ต่อมาก็คือเป็น Metadata สำหรับการส่งผ่านข้อมูลนะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่นำเอาข้อมูลจากคลังข้อมูลนั้น ส่งต่อไปให้กับผู้ที่ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรครับ ผู้ใช้นะครับ ส่วนมากก็คือตั้งแต่การได้มาถึงข้อมูลนะครับ การจัดเก็บข้อมูล การสร้าง query ต่างๆนะครับ ผู้ที่ใช้คลังข้อมูลก็จะเรียกผ่านตัว query การตั้งคำถาม หรือว่าการสร้างรายงานต่างๆ ขึ้นมาให้กับผู้ใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Metadata ในส่วนการส่งผ่านนะครับ ต่อไปครับ Metadata ที่เป็นในเชิงธุรกิจนั้นเนี่ยนะครับ จะมีเรื่องอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือเป็น Metadata ที่เราสามารถเชื่อมโยงนะครับผู้ใช้ทางธุรกิจเข้ากับคลังข้อมูลนะครับ อันที่สอง Metadata ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ใช้บอกถึงรายละเอียดของข้อมูลนะครับ เช่นอะไรบ้าง ชื่อตารางในคลังข้อมูลนะครับ บอกรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างต้องมีความชัดเจนนะครับ อันที่สาม Metadata ตัวนี้นะครับที่เป็นธุรกิจนั้นเนี่ยจะมีความเรียกว่าชัดเจนไม่ซับซ้อนนะครับ ไม่เหมือนเชิงเทคนิคที่จะพูดถึงในหัวข้อต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือให้ผู้ใช้สามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับ ส่วนเชิงเทคนิคนั้นนะครับ ก็จะเป็น Metadata ที่เกี่ยวกับอะไรบ้าง การสร้างการจัดการการดูแลรักษานะครับใช้สำหรับฟังก์ชันต่างๆ ของคลังข้อมูลนะครับ ใช้สำหรับการอัปเดตข้อมูลเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ใช้สำหรับการดูแลรักษาเรื่องของการโหลด หรือว่าการเคลื่อนย้ายข้อมูลทั้งหมดนะครับ การจัดเก็บนะครับสุดท้ายก็จะมีรูปแบบหลาย ๆ รูปแบบนะครับ เช่นการ capture นะครับเรียกว่าตัดข้อมูลบางส่วนไปนะครับการตรวจสอบนะครับ หรือว่าการดูแลว่าข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูลเนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับ เพราะนั้นก็ต้องทำให้ Metadata นี้รองรับได้หลายรูปแบบนะครับ การรวมนะครับ integrate นะครับ การทำให้ Metadata นั้นเป็นมาตรฐานนะครับ อีกหลายๆอย่างนะครับ น้องๆสามารถดูรายละเอียดต่อจากสไลด์นี้ได้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การปรับต่างๆนะครับ การแลกเปลี่ยน แล้วก็การสนับสนุนผู้ใช้นะครับทำให้ผู้ใช้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้ววันนี้เราได้คุยกันเรื่องของความต้องการ Metadata นะครับ ชนิดของ Metadata แล้วก็ Metadata สองแบบนะครับ เชิงธุรกิจ เชิงเทคนิค แล้วก็จบที่การจัดเก็บ Metadata นะครับ